ชุมชนของเรามีหอยนางรมกองเป็นภูเขา เป็นเหมือนขยะขยะในชุมชน เราก็เลยหาวิธีคิดว่า เราจะเปลือกหอยมาทำอะไรกันดี สวัสดีค่ะ ชื่ออรัญญารสสบายนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเขาสามมุขค่ะ ซึ่งเราจะมีผลิตภัณฑ์ของเราที่ทำจากเปลือกหอยนางรม ชุมชนของเรามีหอยนางรมกองเป็นภูเขา เป็นเหมือนขยะขยะในชุมชน เราก็เลยหาวิธีคิดว่า เราจะเปลือกหอยมาทำอะไรกันดี เราก็เลยคิดว่าเราจะมาทำกระถางกันดีไหม ตอนนั้นเขากำลังฮิตแคนตัสกัน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาทำกระถางดีกว่า เอาเปลือกหอยเนี่ยไปโม่ โม่ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะต้องเอามาล้าง ล้างเพื่อการขึ้นลายของเขา ถ้าเราไปใช้เปลือกหอยที่เราโม่เสร็จแล้วมาทำเลย เขาจะออกสีดำ เขาจะไม่มีลายสวย ถ้าเราเป็นกระถางน้อยๆแคนตัสแบบเนี้ย โม่เสร็จต้องมาล้าง ล้างเพื่อเขาจะขึ้นลาย เวลาที่เราหล่อเสร็จเนี่ย ต้องแกะออกมาเสร็จ ต้องมาขัดด้วยกระดาษทรายในน้ำ พอขัดปุ๊บลายเขาขึ้นเลย สวยมาก ให้ให้มีรายได้ มีรายได้พิเศษจากงานประจำของตัวเอง แล้วก็เราก็เหมือนแบบ มีการมานั่งคุยกัน มีเกิดความสามัคคีกันในชุมชน ถามสารทุกข์สุขดิบ เออเป็นยังไงกันบ้าง อย่างเงี้ย มานั่งคุยกัน พบปะสังสรรค์กัน ช่วยลดขยะในชุมชน มลภาวะจะได้ดี สินค้าต่อไป อยากจะไปทำแบบว่า เหมือนแจกัน เหมือนเหมือนที่ใส่สบู่ โดยมีสารเคลือบลงไปไม่ให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วก็ลายเขาจะได้สวยขึ้นมา อันนี้อันนี้ทำบล็อก ทางเดินนะคะ ตัวนี้ก็เราก็ทำจากเปลือกหอยนางรม แต่ตัวนี้เราไม่ต้องไปล้าง โม่เสร็จทำได้เลย อ่าเราจะมีสองชั้นนะคะ ชั้นแรกผสมด้วยปูนขาว ชั้นที่สองผสมปูนซีเมนต์เพื่อความหนักแน่นอีกนิดนึง แต่การผสมปูนซีเมนต์เราต้องใส่ อ่าลวดหรืออะไรเนี่ยช่วยเขายึดอีกนิดนึงเพื่อความแข็งแรง อาจารย์เขาแนะนำดีว่าเออเราต้องยึดของธรรมชาติเพราะเราทำจากเปลือกหอย เราอย่าไปแต่งสีสันหรืออะไร เราเน้นธรรมชาติของเราที่เกิดจากธรรมชาติของเขาเองเขาเพราะเขาทำจากเปลือกหอยนางรมก็ต้องเห็นเห็นลวดลายสีสันของเขาขึ้นมาจากธรรมชาติของเขาเอง เราประทับใจโครงการนี้ที่ว่านี้ดีดีนะที่ยังมีคนมาสนใจเรา ช่วย นำทางไปสู่ทางที่ดีๆยิ่งกว่านี้ เพื่อจะขยายผลิตภัณฑ์ เพื่อจะได้มีแนวคิดว่าเอ้ยเราสามารถจะทำอะไรต่อได้อีก เพื่อไปต่อยอด จากที่เรามีกระถางมีอะไรเงี้ยเอ๊ะจะเอาความคิดของเราเนี่ยไปทำอะไรต่อดีนะจากเปลือกหอยนางรมเพราะเราเกิดมาจากเปลือกหอยนางรมเนี่ยใช่ไหมเพื่อจะต่อยอดตรงนี้ ให้ดีขึ้น อืม